ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 Over ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผมบายเสือโพด 45 Over Score นะครับก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอลไปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ VIP ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 นะครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับก็ผมก็จะพาทุกท่านไปวิเคราะห์บอลฟุตบอลสูงแรกนะครับคู่ VIP ของผมนะครับประจำวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลบอลคู่ VIP เมื่อวานนะครับผมให้เป็นบอลช่วงหัวค่ำช่วงบ่ายๆนะครับบ่ายแก่ๆนะครับเกือบช่วงหัวค่ำนะครับ แข่ง 16:10 น.นะครับเมื่อวาน ผมให้ไปสูงแรก เมดเบิร์นวิกตอรี่นะครับเมื่อวานก็ ไม่ใช่ครับขออภัยด้วยครับเมดเบิร์นซิตี้นะครับเมื่อวานก็ครึ่งแรกจบที่ 0-0 นะครับ แต่ครึ่งหลังมาจบที่ 1-1 นะครับเมื่อวาน เมดเบิร์นนะครับออกเยือนมาคาเทอร์นะครับเมื่อวานออกเยือนทีมมาคาเทอร์นะครับก็ครึ่งแรกจบที่ 0-0 แต่ครึ่งหลังมาตามนัดจริงๆนะครับมา จบสกอร์ที่ 1-1 นะครับก็ย้ำหลัง 1.5 นะครับน้ำล้นๆนะครับก็ กินเต็มไปนะครับผมเมื่อวานก็ ยินดีกับสมาชิกที่ติดตามด้วยนะครับผม ส่วนบอลเช้าเมื่อเช้าก็ต้องขออภัย FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ด้วยนะครับผมบอลไม่มาตามราคานะครับบอลเช้าเมื่อเช้าก็ ครึ่งแรกจบ 0-0 ครึ่งหลังจบที่สกอร์ 1-0 ครับโดย ผิดหวังมากครับบอล เม็ดแรกมาตั้งแต่ เคลียร์ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับครึ่งหลังก็มีสกอร์เกิดขึ้นที่ 1-0 นะครับตั้งแต่ต้นเกมครึ่งหลังแต่ก็ ยิงได้เพียงแค่เม็ดเดียวนะครับในครึ่งเวลาหลังก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับสำหรับบอลเช้าก็วันนี้ก็ครับก็ ไป ดูในราคาคู่ VIP วันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นราคาบอลที่สวยงามมากๆนะครับถ้าสมัยแต่ก่อนที่ผมชอบพูดนะผมจะพูดว่าเป็นบอลสูตรนะครับคู่นี้ ก็เป็นบอลราคาเปิดมาสวยงามนะครับโอกาสที่จะเกิดสกอร์ ขึ้นเป็นไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมก็ราคาเข้าตามตำราเข้าตามสูตรเลยนะครับคู่นี้ของบอลต่อในราคานี้นะครับเป็นราคาบอลที่เปิดมาได้สวยงามนะครับ ก็คู่นี้นะครับ ไปดูในเรื่อง โอ้ลืมบอกไปนะครับ คู่นี้นะครับแข่ง 22:30 น.นะครับ คู่นี้เป็นบอลลีกสวีเดนนะครับ ออนสเวนคานนะครับออนสเวนคาน คู่นี้นะครับเป็นบอลลีกสวีเดนนะครับแข่ง 22:30 น.นะครับ เป็นคู่ระหว่างมันโม่นะครับอันดับ 3 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเตอร์ซุน FK อันดับ 4 ของตารางนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่อง สถิตินะครับที่พบกันก็ แน่นอนนะครับเป็นมันโม่นะครับที่ทำได้ดีกว่า ก็นัดล่าสุดก็กดไปถึง4-0นะครับผมก็ ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ฤดูกาลนี้ก็เพิ่งมาพบกันนะครับในแมตช์นี้แมตช์แรกนะครับในเรื่องฟอร์มนะครับก็ต้องบอกว่ามันโม่นะครับช่วงนี้สดเลือหลายนะครับผมก็ ในทุกรายการนะครับ5นัดล่าสุดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับมันโม่นะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับแถม ยิงกัน กระจุยกระจายเลยนะครับใน2-3นัดล่าสุดนะครับผมก็กองหน้าคมมากนะครับ ในทุกๆรายการ5นัดล่าสุด ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับมันโม่ ก็ ไปดูในฟอร์มของออสเตอร์ซุนนะครับผมก็ฟอร์มก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมก็5นัดหลังสุดก็เก็บชัยมาได้เพียงแค่1นัดนะครับในนัดล่าสุดนะครับ ก็กดคู่แข่งไปถึง5-0นะครับแต่นอกนั้นก็ฟอร์มก็ยังรุ่นๆรวมๆนะครับแต่มาเจอ บอลฟอร์มสดนะครับวันนี้อย่างมันโม่นะครับ FF ก็วัดคุมกันนะครับ คู่นี้ก็ไม่ใช่ว่ามันโม่จะมีโอกาส ทำประตูฝ่ายเดียวนะครับก็ออตโตซุนก็มีโอกาสสวนกลับได้นะครับผมบอลที่เปิดมาราคาสวยงามแบบนี้ บ่งบอกการเกิดสกอร์และเปิดสูงมาไม่แพงนะครับคู่นี้ ก็ทั้งสูงแรกทั้งสูงเต็มก็ไม่แพงนะครับ ครับไปดูในเรื่องราคาที่เจ้ามือเขาเปิดมานะครับผมก็คู่นี้นะครับเจ้ามือเปิดให้มันโม่นะครับเจ้าบ้านนะครับแบกราคาต่อที่ 1.5 ควบ2ครับจ่ายน้ำที่ 1.86 นะครับ และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนออสเตอร์ซุน FK นะครับที่ 2.07 นะครับ คู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 2.5 ควบ3 ลูกจ่ายน้ำ 1.79 นะครับคู่นี้ เปิดพูแพ้ชนะถ้าเจ้าบ้านมันโม่ชนะจ่ายที่ 1.21 และถ้าออสเตอร์ซุนชนะจ่ายที่ 12.70 นะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นพูเสมอที่บอลโต ขาดเลยนะครับแบบนี้นะครับผมก็ จ่ายพูแพ้ชนะให้ทีมเยือน ค่อนข้างที่จะล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ บอลที่เปิดราคาแฮนดิแคปมา 1.5 ควบ2นะครับ แต่บอล แฮนดิแคปใครแพ้ชนะเราอย่าไปสนใจนะขอให้เกิดสกอร์ ขึ้นในเกมนี้2เม็ดขึ้นไปเรากินเต็มอย่างแน่นอนครับจะมาครึ่งแรกหรือครึ่งหลังก็ กินเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมขอให้มี2เม็ดยืนพื้นนะครับ ครับผมก็ มาดูในเรื่อง ราคาของครึ่งแรกนะครับคู่นี้ มาดูในเรื่องขออภัยครับมาดูในเรื่องราคาพูเสมอนะครับพูเสมอเปิดมาที่ 6.60 นะครับก็เป็นพูเสมอที่สูงนะครับที่มาตรฐานของราคาต่อ 1.5 ควบ 2 นี้นะครับที่โอกาสที่จะเกิดสกอร์ขึ้นได้เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาที่เปิดมาสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ไปดูในเรื่องราคาเลทครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกมีเลท 0.5 ควบ 1 มาคุมนะครับโดยเจ้ามือนะครับเปิดให้ มันโม่นะครับเจ้าบ้านแบกราคาต่อที่ 0.5 ควบ 1 จ่ายน้ำ 1.92 และจ่ายน้ำให้ทีมเยือนออตเตอร์ซุน FK ที่ 1.97 นะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่ 1 ลูกนะครับสูงแรกมาที่ 1 ลูกจ่ายน้ำ 1.65 นะครับและเปิดพูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.74 นะครับก็เป็นพูเสมอที่มาตรฐานสำหรับบอลที่เปิดราคานี้ทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งหลังนะครับโอกาสที่ จะเกิดสกอร์ ตั้งแต่ครึ่งแรก เป็นไปได้สูงนะครับแต่เราก็เล่นตามเทคนิคของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับก็ครึ่งแรกไม่มาเราก็ตามย้ำหลังทันทีนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็ เล่นตามเทคนิคนะครับ เล่นตาม เทคนิคกลุ่มของเรานะครับก็โอกาสที่จะชนะเดิมพันก็เป็นไปได้สูงอย่างแน่นอนครับผม ก็วันนี้นะครับ จากสถิตินะครับและราคาที่เปิดมาสวยงามแบบนี้นะครับก็ผมขอฟันธงนะครับไปสูงแรกมันโม่นะครับสูงแรกมันโม่รอราคา1ลูก 0.5 ควบ 1 ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผม ครับผมก็ท่านใดที่ฟังบทวิเคราะห์จบแล้วก็ต้องการที่จะ สนใจนะครับเข้ากลุ่มไปรับบททัศนะบทวิเคราะห์นะครับคู่ VIP ในแต่ละท่านของทีมเสือนะครับ ก็สามารถ add ไลน์นะครับ add ไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับผมก็ หรือจะต้องการเข้าไปศึกษาเทคนิคราคาบอลนะครับเทคนิคบอลสกอร์สูงเลข และ ในเรื่องในการดูราคานะครับก็สามารถ add ไลน์เข้าขอเข้ากลุ่มได้นะครับผม หรือต้องการเข้าไปรับทัศนะบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลก็ ในกลุ่มมีคู่ VIP ไม่ต่ำกว่า 10 กว่าทีมแน่นอนครับใน1วันนะครับเพราะว่าทีมเสือเราก็มีอยู่หลายๆท่านนะครับก็เป็นการแข่งขันทีมเสือก็มีแต่ พี่ๆทีมเสือทุกท่านก็เก่งกันทุกท่านนะครับก็เน้นๆแน่นอนครับ ในแต่ละวัน ท่านละ1ทีมนะครับและในกลุ่มก็ยังมี คู่ VVIP นะครับ Super VIP ประจำกลุ่มนะครับ1ตัวเน้นๆในแต่ละวันโดยเป็นการโหวตของทีมเสือนะครับโหวต ฟุตบอล ที่โอกาสที่มันจะเกิดสกอร์ และโอกาสที่มันจะ มีสกอร์ให้เป็นไปได้มากที่สุดนะครับให้ชนะในการ ลงทุนนะครับ มากที่สุดนะครับในคู่นั้นก็จะนำมาเป็น VV Super VIP นะครับผมก็ ประจำกลุ่มเน้นๆแน่นอนครับ1ทีมครับก็ท่านในที่ชอบในด้านฟุตบอลท่านเข้าไป ในกลุ่ม 45 เวอร์สกอร์ของเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ ในกลุ่มนะครับมีค่า support รายเดือนนะครับผมเป็นค่า support ในค่าใช้จ่ายกลุ่มนะครับเพราะว่ากลุ่มก็มีค่าใช้จ่ายในรายเดือนนะครับก็ต้องการให้สมาชิกที่ต้องการที่สนใจที่จะเข้าไปศึกษาเทคนิคต่างๆหรือสนใจที่จะเข้าไปรับทัศนะบทวิเคราะห์แนวทางใน เรื่องด้านบอลสกอร์สูงแรกนะเทคนิคสูงแรกก็ ท่านไหนที่สนใจเข้าไปก็ต้องมีค่า support นะครับค่า support นี้ก็เดือนละ300นะครับ เฉลี่ยเป็นรายวันก็วันละ10 บาทนะครับก็ไม่ได้แพงนะครับสำหรับคนที่ใจรักนะครับสำหรับคนที่ต้องการ จะศึกษาหรือต้องการแนวทางจริงๆครับก็ไม่แพงครับผมครับผมก็สามารถ add ไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับผมก็ @45over นะครับ @45over นะครับใส่สโกใส่ at นำหน้าด้วยนะครับผมก็ @45over นะครับ ก็สามารถ add ไลน์เข้าไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ก็ ท่านใด ที่สนใจก็สามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะครับก็ หรือว่าบอกแอดมินไปว่า เสือโพดแนะนำมาเขาได้หรือฟังบททัศนะบทวิเคราะห์ มาจากเสือโพดนะครับ รู้แนวทางการเข้ากลุ่มมาจากฟังบทวิเคราะห์ by เสือโพด45 over score นะครับก็บอกพี่แอดมินไปแบบนี้นะครับพี่แอดมินก็จะได้ให้คำปรึกษาและพาเข้ากลุ่ม VIP ของเรานะครับผมก็ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ประจบของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ วันนี้นะครับคู่ VIP ของผมประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 นะครับผมขอฟันธงไปที่สูงแรกนะครับสูงแรกมันโม่ สูงแรกรอราคาที่ 1 ลูก 0.5 ควบ1ลูก 0.5 ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมก็ขอให้ FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 over score ทุกๆท่านนะครับโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะครับผมก็ฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปนะครับผม ครับผมบายสโพดขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับมีชัยนะครับวันนี้เฮงๆทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีครับผมขอบคุณครับสำหรับท่านที่คอยให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผมก็ เพื่อจะ ผมจะได้มีแรงพัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อๆไปรับหาบทวิเคราะห์หาแนวทางนะครับมามอบให้แก่ FC ทุกท่าน ได้ศึกษาได้ นำไปใช้เป็นแนวทางให้ดีที่สุดนะครับผม ก็ทำ อย่างเต็มที่แล้วถ้าวันนี้ก็มันพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าวันไหนมันพลาด แต่วันนี้ก็ผมก็หยิบราคาที่สวยสุดๆสวยแล้วครับวันนี้มาให้ FC ทุกท่านนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม